ผลโพลสำรวจความคิดเห็นของสถาบันต่างๆครับ ในเดือนกันยายนนี้ผมพูดไปแล้วว่า ไลน์ Today สำรวจ นักการเมืองที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด คือนายกแพทองธารชินวัตรอุ๊งอิ๊งครับ ได้ สามสิบเจ็ดจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มาอันดับหนึ่ง ส่วนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์มาอันดับสอง ตกไป ยี่สิบสามจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ เดือนกันยายนนะครับ คราวนี้นิด้าโพลครับ ของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์สำรวจในรายไตรมาสครั้งที่สามของปีนี้ครับสำรวจความนิยมทางการเมือง ปรากฏว่าคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้รับความนิยมสูงสุดเป็นอันดับหนึ่ง สามสิบเอ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสองไม่มีนะครับ ยังสำรวจไม่มี คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนมาเป็นอันดับที่สาม คุณอุ๊งอิ๊งได้ สามสิบเอ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ คุณณัฐพงษ์ได้ ยี่สิบสองจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ เหตุที่คุณอุ๊งอิ๊งได้อันดับหนึ่งเพราะมีความเป็นผู้นำและมีความพยายามในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ส่วนคุณณัฐพงษ์ได้เพราะว่าเป็นคนรุ่นใหม่มีแนวคิดและความทัศนคติที่ดีนี่ครับ ส่วนความนิยมเกี่ยวกับพรรคการเมืองนั้นพรรคประชาชนยังมาเป็นอันดับหนึ่ง สามสิบสี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ตามมาติดๆครับพรรคเพื่อไทยมาอันดับสอง ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามเท่านั้นครับ ความนิยมในตัวนายกรัฐมนตรีคนนี้พุ่งกระฉูดเลยครับพุ่งกระฉูดเพราะการมีผู้ลักษณะเป็นผู้นำและเอาจริงเอาจังในการทำงานครับปัญหาของพี่น้องประชาชนจะได้รับการแก้ไขอย่างทันท่วงทีเงิน หนึ่งหมื่น บาทก็ไปถึงมือของผู้เปราะบางและผู้พิการแล้วส่วนอื่นๆก็จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทตามนโยบายของรัฐบาลต่อไปครับขอบคุณโพลทั้ง ไลน์ Today และโพลของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้าครับขอบคุณครับ